ขอต้อนรับและยินดีอย่างยิ่งที่ท่านได้มาบรรยายพิเศษครับ
ลูกๆหลานๆทุกท่านก่อนว่าวันนี้ทางส่วนกลางมาจัดการสัมมนา ให้กับ สิบสาม จังหวัด โดยประมาณก็ยังมี ระหว่างที่คุยกันวันนี้จะมีคำถามถามท่านด้วย ยิ่งใครที่นั่งหน้าๆเนี่ยโดนถามเป็นอันดับแรกเลย นะครับ ลูกๆหลานๆคงจำท่านได้ว่าทรงเป็นคนไทยคนแรก ที่องค์การยูเนสโกแห่งสหประชาชาติได้ถวายพระเกียรติให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า วิทยากรจะได้ยินชื่อ
มาเลเซียค่ะ
ถูกต้อง แต่ภาษาอังกฤษพูดกันทุกชาติถูกต้องไหมครับ อ้าวเฉลยอีก ไม่ใช่สนามบินของประเทศบรูไนดารุสลัม ออกไปสี่ละเหลือหก อ้าวไม่ใช่สนามบินของ กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์หมดไปห้าเหลือห้าเอาแล้วไม่พูดละไม่งั้นพูดไปพูดมาผมบอกให้ลูกสาว
ชื่อนางสาวชุติมาค่ะ
ชุติมาเชิญตอบ
โชติมา
โชติมาตอบครับอยู่ชั้นอะไรฮะโชติมา
มสี่ทับสี่ค่ะ
มสี่ครับเป็น English program ไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะ อี ไอ เอส ค่ะ
Yes ครับเชิญฮะ
ค่ะ ประเทศไทยค่ะกรุงเทพกับมาเลเซียกรุงจาการ์ตา
กับ เอ่อ
นางสาวชญาดา สิโนโนค่ะ
ชยดาตอบครับ
สิงคโปร์ค่ะ
ครับถูกต้องครับแต่ตัวเล็ก พอมาถึงที่ลูกๆเนี่ยช่วยจดจำไว้เรื่องเอกลักษณ์ของความเป็นคนที่ของคนไทยคือว่ามีหน้าที่รุ่งเรืองขึ้น ช่วยกันจำไว้เหรียญที่สามนะฮะ Problems that are during this very difficult. Where are you from? Kanchanaburi. Yes. <laughs> From Kanchanaburi. Problems
เรื่องการเมืองกับเศรษฐกิจค่ะ
อะไรฮะสองอัน เอ่อ